เอาละค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลเป็นคนดังอีกคนหนึ่งที่มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยในโลกโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักหรือว่าเป็นคนที่อยู่ตรงกันข้ามกัน คนที่รักก็จะออกมาชื่นชม คนที่เขาไม่ชอบก็จะออกมาโจมตี หลายๆเพจนะคะ ที่เมื่อก่อนอาจจะนำเสนอข่าวสารที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้ว แต่มีเพจข่าวดังข่าวใหญ่ เพจใหญ่อีกหนึ่งเพจค่ะ ไม่ได้ออกมาขอโทษนะคะ แต่เขาออกมาชื่นชม และเพจข่าวใหญ่ข่าวดังที่ว่านั้นก็คือเพจดาวแปดแฉกนั่นเองค่ะ เชื่อว่าเพจดาวแปดแฉกก็คงจะได้ดูไลฟ์หรือได้ดูคลิปนะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกของตัวเอง แน่นอนค่ะ มันจะต้องมีเรื่องมีราวมาก่อนแน่นอนแกถึงได้ออกมาพูดเรื่องนี้ คือมันมีคนชอบแซะกันแน่กันแหนอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ บอกว่า เป็นเกย์บ้างละไม่แมนบ้างละตุ้งติ้งบ้างล่ะเป็นผู้ชายที่นิสัยผู้หญิงบ้างล่ะ ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยมีการหยิบยกถึงประเด็นนี้แหละนะคะ มาพูดถึงว่า ถึงแม้ว่าบุคลิกคนจะมองว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเหมือนผู้หญิงแต่นิสัยไม่ได้เป็นผู้หญิงเด้อ ดังนั้นนะคะ ดาวแปดแฉกก็ได้เอาหยิบยกเรื่องนี้แหละค่ะนะคะ มาพูดชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า บุคลิกเป็นผู้หญิงแต่ว่านิสัยไม่ใช่ผู้หญิง คือ อาจจะมองว่าเหมือนกับเป็นเด็กน้อยเหมือนคนอายุน้อย แต่ความคิดความอ่านคือเป็นผู้ใหญ่ ใครจะอิจฉาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ว่าใครใครจะคิดไม่ดีอิจฉาอะไรต่างๆนานาก็ปล่อยผ่านไม่ได้เก็บมาคิดให้แบบปวดหมอง และใครจะประสบความสำเร็จผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พร้อมที่จะชื่นชมและก็ยินดีกับความสำเร็จของคนเหล่านั้น นี่คือทัศนคติที่ดีมากๆ และดาวแปดแฉกก็ออกมาชื่นชมค่ะว่าบอสบิ๊กเนี่ยทัศนคติดีมากๆเลย แต่ไม่จบเพียงแค่นี้ไงคะ ยังมีการไปคอมเมนต์ปักหมุดไว้เรียบร้อยเลยนะคะว่า เห็นคลิปที่น้องไลฟ์นั่นแหละทัศนคติดีมากๆ ความคิดความอ่านเกินอายุจริงๆ ไม่เสียแรงเลยที่เฝ้าดูความสำเร็จของบิ๊กจากเด็กน้อยที่ไลฟ์ ที่ประเทศฟินแลนด์ในวันนั้นจวบจนได้เป็นบอสบิ๊กแห่งค่ายอาณาจักรโตเกียวในวันนี้แหละ และบอสบิ๊กนะคะก็ได้เข้าไปนี่เลยนะคะ ไปส่งหัวใจเป็นการขอบคุณที่ดาวแปดแฉกนั้นออกมาโพสต์ชื่นชม เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะอยู่ตลอดเลย ขอให้ได้รู้นะคะ อย่างวันก่อนเห็นไหมคะ ที่คุณเบียร์ เข้ามาคอมเมนต์แกไม่ได้รู้ในวันนั้นไม่ได้เข้ามาดูแต่คงจะมีคนส่งข่าวแกรีบเข้ามานะคะตอบคอมเมนต์ กลับไปหาคุณเบียร์ทันทีเลยขอให้รู้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่รู้ความค่ะมีสัมมาคารวะมากๆเลยและนะคะหลังจากที่ ดาวแปดแฉกได้โพสต์ในแพลตฟอร์มของตัวเองก็มี FC เยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันในการชื่นชมเรื่องราวเรื่องนี้แหละที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยที่แกเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆเลยและหลายคนคือออกมาขอบคุณดาวแปดแฉกกันและก็หลายๆคนแบบโอ้เข้ามากดติดตามกันเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากจะชื่นชม FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ FC ของโตเกียวมิวสิคค่ะ ประสบกับตัวเองมาด้วยถึงได้พูดได้เลยคือถ้าเกิดว่าใครที่ มีทัศนคติที่ดีต่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เขาเหล่านั้นก็จะออกมาให้กำลังใจออกมาขอบคุณโดยการเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครที่ทำคลิปเขาก็จะเข้ามาดูคลิปแล้วก็เข้ามากดติดตามกันอย่างเพจของดาวแปดแฉกก็เหมือนกันค่ะหลายๆคนไม่ได้กดติดตามอาจจะติดตามข่าวสารแต่ว่าไม่ได้กดติดตามพอได้เห็น ว่าดาวแปดแฉกนะคะออกมาชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบน่ารักแบบเนี้ยโอ้หลายคนแบบบอกเข้ามากดติดตามแล้วคือขอบคุณแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบดีมากๆทัศนคติที่ ดาวแปดแฉกพูดถึงเนี่ยคือดีมากๆขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องบิ๊กน้องบิ๊กเป็นคนที่เก่งมากๆเลยแล้วยังมีการ พูดชื่นชมดาวแปดแฉกนะคะว่าโอ้ยแอดเนี่ยเป็นคนอีสานหรือเปล่าแบบเขียนเป็นภาษาอีสานไงกดติดตามแล้วนะสุดยอดมากเลยขอบคุณจริงๆบางคนก็บอกอุ๊ยรักแอดจังเลยอะแอดน่ารักอะ หลายๆคนออกมาในทิศทางเดียวกันว่านี่ค่ะอายุน้อยร้อยล้านจริงๆทัศนคติของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นทัศนคติของคนที่เหมือนกับผ่านโลกมามากอะทุกคนคนที่มีวุฒิภาวะที่แบบ คือง่ายๆประสบการณ์ชีวิตแบบเยอะช่ำชองอะแต่เด็กคนนี้เปล่านะคะเด็กคนนี้อายุเพียงแค่24ย่าง25แต่ความคิดความอ่านนี่โอ้โหเลยอายุไปเป็น2เท่า3เท่าตัวเลยก็เพราะว่าเด็กคนนี้ไม่เคยปล่อยให้ช่วงเวลาที่เขาได้มีลมหายใจเนี่ยผ่านไปในแต่ละวันแต่ทุกๆนาทีทุกๆวินาทีของเขามันเป็นนาทีชีวิตที่มีคุณค่ามากๆอันไหนที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเขาก็จะเก็บไว้เป็นบทเรียนแต่อันไหนที่ดีๆเขา จะเก็บไว้ในความทรงจำแล้วก็ต่อยอดมันอ้าวทำไมถึงได้พูดว่าต่อยอดก็ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันดีอ่ะเขาจะรีบทำมันต่อเลยไม่ให้ไอสิ่งที่ดีนั้นนะขาดตอน เรื่องการทำงานก็เหมือนกันพวกคุณเห็นไหมว่าเขาจะต่อยอดของความสำเร็จไปเรื่อยๆถ้าเขาได้ทำแล้วผลตอบรับจาก FC ดีจะดีมากดีน้อยก็แล้วแต่แต่มันผลตอบรับได้ดีอ่ะเขาก็จะต่อยอดมันไปในอีกEP หนึ่งทันทีเลยในอีกเวอร์ชันหนึ่งทันทีเลยเขาไม่เคยปล่อยให้มันต้องผ่านไปเฉยๆอย่างการพูดถึงเรื่อง ร้านกาแฟพอสาขาแรกเป็นได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็ FC ก็แบบสนับสนุนแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนก็ บอกให้แบบโอ้บอสบิ๊กเปิดสาขาตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเขาก็ไม่ได้ปล่อยแบบเฉยๆอ่ะเขาเห็นการตอบรับของ FC ดีในสาขาแรกแล้วก็ FC ที่เข้าไปคอมเมนต์ ในอีกหลายๆคอมเมนต์เลยดังนั้นนะคะเขาก็จะ สำรวจตลาดว่าถ้าเกิดเขาเปิดแล้วที่ตรงนั้น FC หรือลูกค้าจะเข้ามาหรือเปล่าถ้าใช่คือเขาทำเลยอ่ะเห็นไหมสาขาที่ขอนแก่นก็เปิดแล้วเชียงใหม่กำลังจะเปิดอีกแล้วไหนฟินคลับอีกเห็นไหมคะผลตอบรับมันได้ดีมากๆเขาก็ดูสถานการณ์ในการที่จะเปิดสาขาต่อไปทันทีเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่คนที่ช่างสังเกตหรือว่าเป็นคนที่ขยันเป็นนักสู้นะเขาไม่สามารถเป็นหนุ่มที่ อายุน้อยร้อยล้านได้ขนาดนี้วัยรุ่นสร้างตัวของจริงค่ะสร้างจริงสร้างด้วยสองมือและก็สมองของตัวเองและนำพาทุกๆคนไปสู่ความสำเร็จด้วยผู้ใหญ่หรือคนในโซเชียลคนในสังคมเขาก็มองอยู่มองว่าเด็กคนนี้แบบว่าออกมาขี้โม้ออกมาแบบทำอะไรแบบเอาแต่พูดหรือเปล่าแต่เปล่าค่ะ หลังจากที่เขาเฝ้ามองเฝ้าดูเฮ้ยเด็กคนนี้ เก่งจริงเด็กคนนี้ดีจริงเขาถึงได้ออกมาชื่นชมเขาไม่จำเป็นจะต้องออกมาเอาหน้าอะไรเลยเขาเป็นเพจที่ดังอยู่แล้วแต่เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าชื่นชมอีกคนหนึ่ง เขาเลยใช้พื้นที่ส่วนตัวที่เขาเป็นเพจสาธารณะนี่แหละนะคะออกมาชื่นชมให้หลายๆคนที่ติดตามเขาได้เห็นได้ชื่นชมผู้ชายคนนี้เหมือนอย่างที่เขาเห็นเหมือนอย่างที่เขาชื่นชมขอบคุณดาวแปดแฉกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมทุกๆคนนะคะ support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีจ้า